สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง สอง วงนะครับที่มีความบังเอิญในการคัมแบ็กมากๆเลย เพราะว่าในตอนนี้นะครับได้มีการประกาศคัมแบ็กมาชนกันอีกครั้งสำหรับวง NCT Dream แล้วก็ Oh My Girl นะครับจะเรียกว่าเป็นพรหมลิขิตหรือว่าสวรรค์ผลักให้มาชนกันก็ได้นะครับเพราะว่าแฟนคลับหลายๆคนนั้นเนี่ยก็ชื่นชอบมากๆเลยที่ สอง วงนี้ได้มีการคัมแบ็กชนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ NCT Dream แล้วก็ Oh My Girl นะครับจะได้มีการปักวันคัมแบ็กอย่างเป็นทางการแล้วนั่นก็คือวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมีนาคมที่จะถึงนี้เองนะครับซึ่งนี่ไม่ใช่การคัมแบ็กชนกันครั้งแรกของ Oh My Girl แล้วก็ NCT Dream นะครับแต่นี่เป็นการคัมแบ็กชนกันแบบเต็มๆเลยครั้งที่ สาม แล้วนะครับแถมในครั้งนี้เนี่ยยังเป็นอัลบั้มเต็มเหมือนกันอีกด้วยแฟนๆของทั้งสองค่ายเนี่ยก็ออกมาพูดคุยกันนะครับว่านี่เป็นความบังเอิญที่น่ารักมากๆเหมือนว่าทั้งสองวงนี้เนี่ยจะมีความเกื้อหนุนกันหรือว่าเป็นคู่บุญกันยังไงอย่างนั้นเลย ซึ่งในครั้งนี้นะครับ Oh My Girl นั้นเนี่ยก็มาด้วยอัลบั้มเต็มที่มีชื่อว่า Real Love นะครับด้วยคอนเซปต์ Fairy Tale ของ Oh My Girl เนี่ยก็ได้รับความสนใจจากแฟนคลับมากๆ แถมในตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมีการปล่อยรายละเอียดต่างๆของอัลบั้มนี้ออกมาให้แฟนๆนั้นได้ติดตามกันแล้วนะครับ อย่างในล่าสุดนี้นะครับ Oh My Girl เนี่ยก็ได้มีการปล่อยปฏิทินเกี่ยวกับการคัมแบ็กครั้งนี้ออกมาแล้วว่าแต่ละวันเนี่ยจะมีปล่อยอะไรออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันบ้างนะครับและในตัวปฏิทินนี้เองก็ยังสวยมากๆเลยเป็น Fragrance Note ที่มีความเกี่ยวข้องกับน้ำหอมนะครับแล้วก็เป็นรูปวาดในสมุดโน้ตที่สวยมากๆแฟนๆก็เลยออกมาคาดเดากันนะครับว่าคอนเซปต์ครั้งนี้นั้นจะกลับมามีความ Fairy Tale จ๋ามากขึ้นอีกครั้งนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยคอนเซปต์ Fairy Tale ของ Oh My Girl นั้นเนี่ยจะมีความเหนือจินตนาการมีโลกมีตัวการ์ตูนมี ซี จี มากมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับครั้งนี้เนี่ยแฟนๆก็เลยคาดหวังกันมากๆนะครับว่า Oh My Girl นั้นจะกลับมาทำคอนเซปต์ Fairy Tale จ๋าๆ Fairy Tale แบบโลกนิทาน Fairy Tale แบบว่าเจ้าหญิงอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ Oh My Girl นะครับก็สามารถไปติดตามดูปฏิทินการคัมแบ็กครั้งนี้ของ Oh My Girl ได้นะครับว่าวันไหนจะมีการปล่อยอะไรออกมาให้พวกเราได้ติดตามกันบ้างนะครับแต่ที่แน่นอนเลยนั่นก็คืออัลบั้มนี้ Oh My Girl จัดเต็มมากๆแน่นอน และสำหรับ NCT Dream นั้นนะครับซึ่งเป็นยูนิตหนึ่งจากวง NCT ของ เอส เอ็ม Entertainment นะครับได้มีการคัมแบ็กอีกครั้งกับอัลบั้มเต็มชุดใหม่นะครับที่มีชื่อว่า Glitch Mode นั่นเอง แถมในตอนนี้ก็ยังได้มีการปล่อยปฏิทินโปสเตอร์ออกมาให้ติดตามกันอีกครั้งนะครับว่าแต่ละวันนั้นเนี่ยจะมีตารางการปล่อยรูปทีเซอร์ปล่อยคลิปวิดีโอปล่อยอะไรต่างๆออกมาให้แฟนๆนั้นได้ติดตามกันนะครับซึ่งตัวปฏิทินของ เอ็นซีที นั้นก็เจ๋งอีกแล้วนะครับในเรื่องงานอาร์ตของ เอส เอ็ม นั้นเนี่ยไว้ใจทีมงานได้เลยพวกเขาเนี่ยตั้งใจทำกันมากๆ แล้วก็เป็นผลงานที่มีคุณภาพมากๆนะครับอัลบั้มครั้งนี้เนี่ยก็เป็นอัลบั้มสุดพิเศษเลยที่จะมาในคอนเซปต์ที่แปลกใหม่มากๆ แล้วก็เป็นคอนเซปต์ที่น่าติดตามมากๆจาก NCT Dream นะครับแถมหลายๆคนนะครับก็ยังได้มีการมาวิเคราะห์กันว่าการคัมแบ็กครั้งนี้ของ NCT Dream นั้นเนี่ยจะมีการเชื่อมโยงกับ Red Velvet ที่จะได้คัมแบ็กก่อนหน้า NCT Dream ประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือเปล่านะครับเพราะว่าทีเซอร์ของทั้งสองวงนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีอะไรที่เชื่อมโยงกันอยู่ และแฟนๆเนี่ยก็ยังคาดหวังไปถึงจักรวาลของ เอส เอ็ม อย่าง เอส เอ็ม Culture นะครับว่า NCT กับอัลบั้ม Glitch Mode ครั้งนี้เนี่ยจะนำไปเชื่อมโยงยังไงกับ เอส เอ็ม Culture ได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นการคัมแบ็กที่น่าติดตามมากๆเลยจากศิลปินของ เอส เอ็ม อย่าง NCT Dream นะครับแฟนๆหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับของ NCT Dream เนี่ยก็ตั้งหน้าตั้งตารอการคัมแบ็กของ NCT Dream ในครั้งนี้กันมากๆแล้ว และนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ NCT Dream แล้วก็ Oh My Girl นั้นได้มีการคัมแบ็กชนกัน แถมยังเป็นการคัมแบ็กด้วยอัลบั้มเต็มเหมือนกันอีกด้วย หลังจากที่ปล่อยเพลงออกมานะครับก็ต้องมารอลุ้นกันว่าเพลงของใครนั้นเนี่ยจะได้รับความนิยมมากขนาดไหนนะครับแต่ที่แน่ๆเลยผลงานของทั้งสองวงนี้จะต้องเป็นผลงานที่มากด้วยคุณภาพอีกทั้งสองเพลงเลยนะครับยังไงเนี่ยก็มาติดตามกันนะครับว่าเพลงที่ปล่อยออกมาในวันเดียวกันนั้นเนี่ยจะได้รับกระแสยังไงกันบ้างของทั้งสองวงนะครับใครคิดว่ากระแสของวงไหนจะดีกว่ากันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยอดวิวยอดดิจิตอลแล้วก็ยอดขายนะครับก็ลองมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของ NCT Dream เนี่ยก็ลองมาพูดคุยกันรวมไปถึงใครที่เป็นแฟนคลับของ Oh My Girl เนี่ยก็ลองมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับหรือว่าใครที่เป็นแฟนคลับของทั้งสองวงชื่นชอบเพลงของทั้งสองวงชื่นชอบผลงานของทั้งสองวงเนี่ยก็มาสนับสนุนแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้ทั้ง Oh My Girl แล้วก็ NCT Dream กับการคัมแบ็กครั้งนี้กันนะครับถ้าหากว่ามีอะไรคืบหน้าหรือว่ามีอะไรที่อัปเดตเกี่ยวกับ Oh My Girl แล้วก็ NCT Dream กับการคัมแบ็กครั้งนี้เนี่ยเราจะรีบนำมาทำคลิปแล้วก็มาเล่าให้ทุกคนฟังพร้อมกับมาชวนทุกคนพูดคุยกันแบบนี้อีกครั้งอย่างแน่นอนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยการกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่อง OMK KPOP ไว้ด้วยนะครับและก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้กับ NCT Dream ในการคัมแบ็กอัลบั้มเต็ม Glitch Mode ในครั้งนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งวงนั่นก็คือวงสาวสวย Fairy Tale อย่าง Oh My Girl นะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจแล้วก็คอย support สาวๆ Oh My Girl กับการคัมแบ็กครั้งนี้ด้วยในอัลบั้ม Real Love นะครับสำหรับคลิปนี้ OMK KPOP ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เราจะนำเอาเรื่องราวอะไรในวงการ K-pop รวมไปถึงเรื่องราวของ NCT Dream แล้วก็ Oh My Girl มาเล่าให้ทุกคนฟังอีกรอติดตามกันไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับทุกคนสวัสดีครับ อันยอง